ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าวันหนึ่ง สิ่งที่เราคิดว่าเป็นเรื่องปกติ หายไปจากโลกใบนี้ โลกจะเปลี่ยนไปแค่ไหน นี่คือโลกสมมุติของคนแซ่หล่อ และวันนี้เราจะลองคิดดูกันว่า ถ้ามนุษย์เลือกวันตายได้เอง โลกจะเป็นยังไง ลองนึกภาพตามง่ายๆครับ เมื่อคุณอายุครบ 18 ปี รัฐจะมอบเอกสารหนึ่งใบให้ ไม่ใช่บัตรประชาชน ไม่ใช่พาสปอร์ต แต่เป็นแบบฟอร์มให้คุณกรอกวันที่คุณต้องการจากโลกนี้ไป คุณไม่จำเป็นต้องเลือกทันที แต่ทุกคนรู้ว่าวันหนึ่งต้องเลือก เหมือนการตัดสินใจที่เลี่ยงไม่ได้ ในช่วงแรก หลายคนคงยังไม่กล้าเลือก เพราะการมีทางเลือกทำให้ความตายใกล้ตัวกว่าที่เคย แต่เมื่อเวลาผ่านไป บางคนเริ่มเลือก ไม่ใช่เพราะอยากตาย แต่เพราะอยากควบคุมชีวิต เลือกวันที่คิดว่าตัวเองจะพอแล้ว ชีวิตเปลี่ยนรูปแบบทันที การวางแผนไม่ใช่แค่เรียน ทำงาน เกษียณ แต่รวมถึงการกำหนดจุดจบ ทุกเป้าหมายมีเส้นชัยที่แน่นอน เพราะเราวาดมันเอง บางคนเลือกวันไกลมาก เพื่อเตือนตัวเองว่ายังมีเวลา ยังไม่ต้องยอมแพ้ วันตายกลายเป็นแรงผลักให้ใช้ชีวิตต่อ แต่บางคนเลือกวันใกล้ ไม่ใช่เพราะสิ้นหวัง แต่เพราะรู้สึกว่าได้ใช้ชีวิตครบแล้ว เหมือนหนังสือที่อ่านจบ โดยไม่อยากฝืนอ่านต่อ สังคมเริ่มเปลี่ยน คนที่เลือกวันใกล้อาจถูกมองว่าหมดไฟ คนที่เลือกวันไกลอาจถูกคาดหวังว่าต้องประสบความสำเร็จ แม้แต่ความตายก็กลายเป็นตัวชี้วัดของคุณค่าในสายตาคนอื่น ความรักยิ่งซับซ้อนขึ้น การเริ่มต้นความสัมพันธ์ไม่ใช่แค่ถามว่าเราจะอยู่ด้วยกันไหม แต่ต้องถามว่าเราจะจากกันเมื่อไหร่ และใครจะเลือกวันก่อน บางคู่เลือกวันเดียวกัน ไม่ใช่เพราะอยากตายพร้อมกัน แต่เพราะอยากจบเรื่องราวในหน้าเดียวกัน ในโลกนี้ ความตายไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่เป็นการนัดหมาย และสิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่วันที่เลือก แต่คือการใช้เวลาที่เหลือให้สมกับวันที่ตั้งไว้หรือไม่ เพราะเมื่อคุณเลือกวันตายแล้ว ทุกวันที่ผ่านไปคือการเข้าใกล้การตัดสินใจของตัวเอง ไม่มีใครโทษโชคชะตาได้อีก บางคนเปลี่ยนวัน เลื่อนออก เลื่อนเข้า แต่ทุกครั้งที่เปลี่ยนต้องตอบคำถามเดิม เรายังอยากมีชีวิตอยู่เพราะอะไร โลกนี้อาจดูมีเสรีภาพสูงสุด เพราะแม้แต่ความตายก็อยู่ในมือเรา แต่เสรีภาพนั้นแลกมาด้วยความรับผิดชอบสูงสุดเช่นกัน คำถามสุดท้ายอาจไม่ใช่ว่า โลกที่เลือกวันตายได้จะดีกว่าหรือแย่กว่า แต่คือ ถ้าเราสามารถเลือกวันจบของชีวิตได้จริง เราจะใช้เวลาที่เหลือให้คุ้มค่า หรือจะใช้มันเพื่อหนีจากความเหนื่อยล้า